การ์ดใบนี้นะครับคุณผู้ชมมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหนเซอร์ มา คันโตน่าเปล่า
Oh baby รักเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ไหมเจอที่ไรใจมันคิดใจมันเพ้อถึงเธอทุกที Believe me never felt like this before.
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่ นะครับผมนี่ก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับผมแต่ดาม Double Tree นะครับผมใครอยากหน้าขาวใสไร้สิวต้องใช้ Double Tree ตัวนี้นะฮะมีทั้งครีมทาหน้าครีมกันแดดแล้วก็โฟมล้างหน้านะครับผมแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สเปรย์ฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนานะครับผมหรือว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เติมให้ครบกิจกรรมนี้ผมรู้สึกกับ happy กับกิจกรรมนี้เหลือเกินเพราะว่าผมได้ของดีมานะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป โอ ที ดับเบิลยู ผมเลือก โอ ที ดับเบิลยู ไว้นะ โอ ที ดับเบิลยู ไว้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆเลยสองร้อยเลยไหมไปสองร้อยไหมทียี่สิบ ยี่สิบอ่ะยี่สิบแล้วกันไปทีละยี่สิบครับโอ้โหไม่มา ยี่สิบนี้ก็ไม่มาแต่ได้พัน เอ็ม ครับ เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งใบขาดอีกสี่ใบ ไม่มาว่ะโอเค อีกสามใบเท่านั้นครับไปโอเคมาอยู่ ค่อยๆไปดีกว่าเติมไปห้าร้อยเอง อีกใบเดียว เอ้าไม่มา ใบเดียวโอเคครบแล้วครับ มา โอ ที ดับเบิลยู เรายังหมกมุ่นอยู่ที่ พี จี อาร์ นะครับ จี อาร์ ฝากกดติดตามด้วยนะ Subscribe ด้วยนะครับผมโอ้โหฝากด้วยนะครับอ่าพรุ่งนี้ในสุภาพบุรุษสุดซอยออนแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะประมาณไปติดตามได้นะครับผมตอนของผมเองนะฮะโอเคมาสองร้อยเหรียญไปเลยครั้งนี้ จัดไป โอ้โหหกใบว่ะ หกใบ ยี่สิบแล้วกัน จะได้ไหม เอ้ยไม่เอานะ เอ้ยไม่เอานะ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ไม่งั้นมันต้องเติมเพิ่ม มันต้องเติมเพิ่ม <laughs> หมดตูดแน่หมดตูดแน่ หมดตูดแน่ อ่า โอเค ได้แล้ว ได้แล้วนะพอแล้วนะ โอ้โห สรุปเลยครับวันนี้ สรุปเติมไป ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จับ ไปร้อย เอ็ม ห้าสิบ
ไปตีกอล์ฟด้วยสิครับเครื่องหมายหมวกขีดล่างเครื่องหมายหมวก
พอแล้ว โอเคครับ มาได้ทั้งหมดห้าสิบแปดใบก็ถือว่า โอเค ได้ครบหมดแล้วอ่ารับทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าบวกแปดวันนี้ได้ลุ้นบวกแปด สองใบแล้วก็ไอคอนอีกหนึ่งใบนะครับมาดูกันนะครับว่า ห้าพัน กว่าบาทผมเนี่ยได้เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้มีอยู่ เก้าหมื่นหกพัน นะ ได้มาประมาณ แปดพัน ครับ ได้มา แปดพัน เอ็ม ครับ ประมาณ แปดพัน เอ็ม ไปครับ พี่เต๋า full team อะไรแมนยูครับ อองลีมาแน่เอ้ยกาก้ามาว่ะ กาก้าบวกห้าเปล่า โอ้โหบวกสอง บวกสอง ไปอีกสองใบมา เพลงขึ้นพอดี โอ้โห วี ที อาร์ มีโยนบวกเจ็ด บวกเจ็ดไม่สนใจครับเอาบวกแปดครับ พี่เต๋าดูแลสุขภาพนะครับวันทำการเป็นเยอะเลยขอบคุณมากครับ ได้ครับ มา ตี จี อาร์ ครับ พร้อมไหม อยากได้ตัวไหนครับ จี อาร์ ไม่รู้เลยอะ ขอ stat สูงๆก็พอเนี่ยเมสซี่กุลเอ็มบัปเป้อะไรพวกเนี้ยป๊อกบาร์ก็ได้นะ เอามาเถอะ ขอแบบ stat สูงๆอ่ะ นะครับ ดี เค อาร์ อ่ะ โอเคมา พร้อมแล้วนะครับสำหรับ จี อาร์ บวกแปดในวันนี้นะครับ รูนี่ก็ได้ป๊อกบาร์ก็ได้ขอเป็นแมนยูแล้วกันเนาะ ขอเป็นแมนยูแล้วกันวันนี้คืนนี้นะจ๊ะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวนะมีสูตรแล้วมีสูตรแล้วมีสูตรแสนล้านป้ายฟ้าน้องเจเคยบอกอยู่เจแปด รอก่อนนะมา สูตร สูตรนี้แหละสูตรนี้แหละมา สีขาวโอ้โหใครวะเนี่ย เยอรมัน เซนเตอร์แบ็ก บัวเต็งครับ สองหมื่นหก โอ้โหยังโหด ยังโหดบัวเต็ง โคตรโหด stat ร้อยเจ็ดอะ เต๋ามือทองโอ้ยมันจะอะไรขนาดนี้เนี่ย บัวเต็งครับ เย้ โอ้โห อย่างโหดสองหมื่นหกเป็นไงล่ะ ไงล่ะ มาแล้วบัวเต็ง ของจริง ของจริง เอามา โอ ที ดับเบิลยู ต่อนะครับมาขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กด follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณด้วย จ้ะวันพี่เต๋าก็จะ stream เกม FIFA อย่างนี้แหละครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ stream ตอนกลางวันนะนานๆมาตอนกลางคืนทีหนึ่ง ตอนคืนส่วนใหญ่ก็จะไปแจมกับพวกพี่ว่านธนกฤษหรือว่าพี่อาร์ตดีเจอาร์ตนะเพจอาร์ตเอง แล้วก็มีณนนท์ด้วยตอนนี้ณนนท์ติดโควิดไปแล้ว นะครับ โอเค เลื่อนไปหาตัวโหดเนี่ย ลูกากู ผมอยากได้ลูกากูปีนี้มาก มาครับ สูตรนี้ FIFA dot com มา โอ ที ดับเบิลยู ใครวะ เลเวอร์คูเซ่น ซี เอ็ม โอ้โห stat ร้อยเจ็ด ใครวะเนี่ย เดเบอร์เบอะไรวะเนี่ย อุ้ย stat ร้อยเจ็ดนะเว้ยตัวเนี้ย ก็ถือว่าโหดนะเว้ยตัวเนี้ย stat ร้อยเจ็ดเลยนะเว้ย ดูดิ บัวเต็งก็ร้อยเจ็ด ไอ้นี่ก็ร้อยเจ็ดแต่ราคาดูแตกต่างกันแบบลิบลับอ่ะ การ์ดใบนี้นะครับ คุณผู้ชมมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหน
คนจะยิ้มคนจะเขินทำไมเธอได้ให้ฉันมอง Oh baby รักเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ไหมเจอที่ไรใจมันคิดใจมันเพ้อถึงเธอทุกที
อ่า อ่า โย
Believe me never felt like this before รักเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ได้ใกล้ชิดเธอใจมันเต้นเร็วเสมอไม่รู้เป็นไป
ตา ตาม
ได้ไง
ป้าม
If you feel the same
มา จังหวะนี้พอดี ไป เซอร์ มา คันโตน่าเปล่าไม่ใช่ว่ะ คาร์ลอสว่า กาลินชา โอ้ย ช่วยตอบที หมื่นห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ